นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ บทที่ 23 ยังไม่ลงตัว บอดี้การ์ดที่คาชาจ้างมาวางอาหารลงบนโต๊ะ พวกเขาถอยออกไป เป็นดนัยที่เดินเข้ามาแล้วปิดประตูบ้าน จากนั้นชายหนุ่มเดินจ้ำอ้าวถลาไปกระชากคอเสื้อของคาชามา คุณทำบ้าอะไร ดนัยตะโกนด้วยความโมโห เม็ดทรายเห็นดังนั้น เธอรีบพาไอยราหลบเข้าไปในห้อง ข้างนอกเหมือนคนกำลังทะเลาะกัน เสียงดังโวยวายไม่ยอมหยุด เธอเบี่ยงความสนใจของลูกชายด้วยคำถามที่ว่า ช้างครับ ไม่เอานะแบบเนี้ยลูก ไปไหนทำไมไม่บอกแม่เลยล่ะคะ ในตอนนั้นเม็ดทรายราวกับตายทั้งเป็น เธอไม่คิดเลยว่าคชาจะมาเอาลูกไป เธอคิดว่าไอยราอาจจะโดนคนร้ายลักพาตัว หรือแอบออกไปเดินเล่นหรือเปล่า แต่นั่นก็ไม่ใช่นิสัยของลูกเธอนี่ แม่จ๋าครับ ช้างขอโทษ ไอยรายกมือไหว้ จากนั้นก็เล่าว่า ลุงคาชาเข้ามาในบ้านเรา แล้วก็อุ้มผมจากเตียง อยู่ๆไอยราก็รู้สึกตัวตื่น พร้อมๆกับคุณลุงคาชาที่อุ้มเขาขึ้น ไอยราจำได้ เนื่องจากกลิ่นของคุณลุง เมื่อมองหน้าก็ชัดเจนจนมั่นใจ เขาถามว่าลุงคาชาจะพาเขาไปที่ไหน คุณลุงกลับบอกว่าจะพาไปเที่ยวตลาด ไปซื้ออาหารเช้าให้แม่ แล้วห้ามปลุกแม่เป็นเด็ดขาด เนื่องจากแม่กำลังหลับอยู่ ด้วยความง่วงงุน ไอยราจึงหลับในอ้อมกอดของคุณลุงต่อ เม็ดทรายรีบกอดลูกชายแน่น ถ้าเกิดไอยราหายไป เธอไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อได้หรือเปล่า เมื่อสักครู่ คล้ายโลกทั้งใบเธอมืดไปหมด ไม่เหลืออะไรที่พอเป็นแสงสว่าง ลูกแม่ ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ ลุงเป็นพ่อผมไม่ใช่หรอแม่จ๋า ถ้าลุงเป็นพ่อผม ลุงจะไม่ทำร้ายผมหรอก ผมไม่ผิดใช่ไหมที่ไปกับลุง ไอยราไม่เข้าใจถึงความซับซ้อนของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เด็กชายเข้าใจแค่ว่าคาชาเป็นพ่อ และพ่อต้องรักเขา ดังนั้นเขาจึงออกไปไหนกับพ่อได้ ค่ะ แต่ต่อไปแม่ขอได้ไหม ช้างจะไปไหน ไม่ว่าจะไปกับใคร ช้างบอกแม่ก่อนนะลูก ให้แม่ได้รู้ว่าลูกไปไหนมาไหนกับใคร เพราะแม่เป็นห่วงช้างมาก ได้ครับแม่จ๋า ต่อไปจะบอกแม่จ๋าทุกครั้ง ต่อให้คนคนนั้นเป็นพ่อ หรือว่าลุงดนัย หรือว่าป้าน้อย หรือใครก็ตามแต่ ดีมากเลยจ้ะ ว่าแต่แม่จ๋าครับ ลุงคาชากับลุงดนัยทะเลาะกันเหรอ ทะเลาะกันเพราะผมไหม ไม่ใช่หรอกจ้ะ เธอรีบเงี่ยหูฟัง เสียงข้างนอกดังมาก เม็ดทรายกลัวจะมีการบาดเจ็บหนักเกิดขึ้น เธอพาไอยราออกไปทางด้านหลัง เดินไปหาคนของคาชา เนื่องจากบอดี้การ์ดมีกันหลายคน คุณเป็นคนของคุณคาชาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
บอดี้การ์ดเดินเข้ามาหา ฉันจะรบกวนฝากลูกไว้สักหน่อยได้ไหมคะ พอดีมีธุระจะคุยกับคุณคชาหน่อย
ได้เลยครับ
ค้างครับ อยู่กับพี่เขานะลูก อย่าดื้อล่ะ มาจะเข้าไปคุยกับลุงเขาหน่อย ครับแม่จ๋า ผมจะรอแม่กับพี่ๆเขาที่นี่นะ ไอยราบอกกับมารดา จากนั้นหันไปเล่นกับพี่ๆบอดี้การ์ดสุดเท่ เม็ดทรายเดินเข้าไปในบ้าน เมื่อเปิดประตูออก สิ่งที่เห็นก็คือ ดานัยกำลังตกเป็นรองอยู่ ใบหน้าของเขาบวมช้ำ แถมยังโดนคร่อม แล้วคาชาก็ต่อยไม่ยั้งอีก คาชาทำให้ดานัยถึงกับหมอบ หลังจากที่เขาปล่อยดานัยต่อยหน้าเขาไปหลายที พอชายหนุ่มคิดว่าดานัยน่าจะหายแค้นแล้ว เขาจึงบอกให้อีกฝ่ายพอ แต่ดานัยกลับไม่พอ สุดท้ายคาชาก็เลยประเคนมวยไทยกลับให้อย่างสาสม ดานัยเลือดกลบปาก คิ้วแตก คางบวม จุกท้องจนลุกไม่ขึ้น ปล่อยเขานะคะคุณคาชา เม็ดทรายรีบไปดึงคาชาออก พอเขาไม่ออก เอาแต่ต่อยเพื่อนของเธอไม่ยอมหยุด เม็ดทรายจึงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เธอหันรีหันคว้าง ไปวิ่งเอาน้ำ แล้วก็ราดลงบนตัวของคาชา สุดท้ายชายหนุ่มก็ได้สติ เขาหันมาหาเม็ดทราย ใบหน้าคาชาโกรธมาก ส่วนดนัยเหมือนจะหมดฤทธิ์ไปแล้ว
ที่มันต่อยผม ทำไมทรายไม่มาห้ามล่ะ พอผมบอกว่ามันพอ มันกลับไม่ฟัง มันเล่นผมก่อนนะ
คาชาน้อยใจเธอเหลือเกิน เขาปาดเลือดที่หน้าตัวเองออก มองเธอที่กำลังพยุงไอ้ดนัยลุกขึ้น แล้วมันจำเป็นไหมที่ต้องซ้อมเขาขนาดนี้ เม็ดทรายตกใจ เธอไม่เคยเห็นผู้ชายต่อยกันหนักแบบนี้มาก่อน คุณดนัยเป็นยังไงบ้างคะ
คุณ ทราย
ดนัยเหมือนจะเพ้อไปแล้ว เม็ดทรายหันมาหาคาชา ช่วยหน่อยได้ไหมคะ พาเขาไปโรงพยาบาลหน่อย
ให้ช่วยคนที่พาเมียกับลูกผมหนีมางั้นเหรอ
คาชาไม่สนใจหรอก เขาเช็ดที่มุมปากของตัวเอง มันล่อเขาไป5 หมัด เขาคิดว่ามันพอควรแล้ว แต่พอบอกหยุดกลับไม่ฟัง คาชาก็เลยเอาคืนบ้าง เขาไม่ใช่คนดี ที่จะปล่อยให้คนอื่นซ้อมตัวเองแบบนั้น ขอร้องละค่ะ เสียงของเม็ดทรายสั่นเทา เรื่องราวชักจะบานปลายไปกันใหญ่
แล้วผมจะได้อะไรล่ะ
คาชาถาม ใบหน้าโกรธจัด เห็นเมียใจดีกับคนอื่น นั้นทำให้คาชารู้สึกโมโหขึ้นกว่าเดิมอีก ฉันจะให้ทุกอย่างค่ะ คาชาพยักหน้าเข้าใจ เขาเดินไปเรียกคนของเขา สั่งให้พาดนัยไปโรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้ที่สุด พอเม็ดทรายจะตามไป คาชาก็ดึงเธอเอาไว้
คุณมากับผม
เขาไม่ยอมให้เธอไปกับดนัยหรอก
ช้างครับ มากับลุงเร็วเข้า
คาชากวักมือเรียกลูกชายตัวอวบ มือหนึ่งอุ้มลูก ส่วนอีกมือก็จูงเมียมาด้วยกัน และแล้วบ้านทั้งหลังก็เหลือแค่เราสามคนเท่านั้น บรรยากาศเงียบมาก ไอยรามองหน้าคุณลุง คุณลุงไม่น่ารักเลย เมื่อเช้ามาพาผมไปก็ไม่บอกแม่ แถมยังต่อยหน้าลุงดนัยอีก คาชาดึงลูกชายมานั่งบนตัก จากนั้นเขาก็เอ่ย
ขอโทษนะ ลุงผิดเองละต่อไปลุงจะไม่ทำแบบนั้นอีก แต่ช้างสัญญาได้ไหม ว่าจะไม่หนีลุงมาแบบนี้อีก
ไอยรามองมารดาของเขา ไม่รู้จะตอบคุณลุงอย่างไร ทางเข้าไปในห้องก่อนนะลูก ขอแม่คุยกับพ่อก่อนนะคะ
ฮะว่ายังไงนะ นี่บอกลูกแล้วเหรอว่าผมเป็นพ่อ
คาชาตกใจมาก เขาหันไปมองเม็ดทราย จากนั้นก็หันกลับไปหาลูกชายสุดที่รัก
ลุงเป็นพ่อช้างนะ ลุงเป็นพ่อแท้ๆของช้าง
เขาก็นึกว่าเมียยังไม่บอก เขาก็เลยคิดว่าเขายังเป็นลุงของลูกชายอยู่
พ่อขอโทษช้างที่มาช้า พ่อไม่รู้ว่าแม่เขามีช้าง ตอนนั้นพ่อกับแม่เลิกกัน พ่อไม่รู้ว่าแม่ท้อง ขอโทษนะครับ ต่อไปเนี้ยพ่อจะชดใช้ให้ช้างตลอดไปเลยนะลูก
คาชาทั้งหอมทั้งกอดลูกชาย ดีใจเหลือเกิน วันนี้เขาได้แนะนำตัวว่า เขาคือพ่อของไอยราสักที
พ่อสัญญานะ จะเป็นพ่อของช้างตลอดไป พ่อจะไม่ทิ้งช้างไปไหนอีกแล้ว พ่อจะอยู่กับช้างกับแม่นะ
ร่างสูงกอดลูกชายแนบอก คาชาดีใจ เขาหันไปมองเม็ดทรายแล้วก็ยิ้ม มือลูบหลังลูกชายอย่างปลอบโยน
พ่อจะไม่ไปไหนแล้วนะ จะอยู่กับช้างกับแม่ตลอดไป
แต่แม่จ๋าไม่ได้รักพ่อ ไอยราฝืนตัวออก แม่จ๋าบอกว่าแม่ไม่รักพ่อแล้ว พ่อห้ามทำอะไรแม่นะ ห้ามบังคับด้วย คราวนี้คาชางุนงง มองแม่สลับลูก
เรื่องนั้นคือ
ถ้าพ่ออยากเป็นพ่อผม ห้ามบังคับแม่จ๋า เพราะว่าแม่ของผมน่ะไม่อยากรักพ่อ ที่แม่พาผมหนี เพราะว่าแม่ไม่รักพ่อ นั่นคือสิ่งที่ไอยราเข้าใจ แต่มันก็คือความจริงนั่นล่ะ เพราะคาชากดดันเม็ดทรายมากเกินไป ช้างลูกเข้าไปในห้องก่อนได้ไหมคะขอแม่คุยกับพ่อของช้างก่อนนะเม็ดทรายรีบทำลายบรรยากาศอึดอัดของพ่อกับลูกชายลง ครับแม่จ๋า ไอยราเชื่อฟังคำสั่งเขาลงจากตักของพ่อจากนั้นก็เดินเข้าไปในห้องนอน ที่ห้องรับแขกเหลือแค่เม็ดทรายกับคชาแล้วชายหนุ่มหน้านิ่งเขาสะอึกกับคำพูดของไอยราหากว่าเขาอยากเป็นพ่อของไอยราต่อไปคชาต้องไม่ทำให้แม่ของไอยราลำบากใจโดยเด็ดขาดเขาว่าหัวใจเขาอยากได้ทั้งคู่เมียก็จะเอาลูกก็จะเอาใครห้ามแตะเด็ดขาด ฉันขอนะคะเรื่องแบบเมื่อเช้ามันไม่ควรเกิดขึ้นอีกคุณทำฉันเกือบขาดใจตายแล้วนะคะ เธอนั่งลงเม็ดทรายตั้งสติคุยกันกับเขา
แล้วที่คุณทำละทรายคุณวางยาผมแล้วพาลูกหนีคุณกลัวแค่ไหนผมกลัวมากกว่า
คชาต้องการจะให้บทเรียนเธอว่าอย่าได้บังอาจพาลูกชายหนีไปแบบนั้นอีก ฉันแค่โมโหที่คุณวางแผนหลอกฉันกับคุณดนัย
ผมขอโทษสำหรับเรื่องของคุณแต่ที่ดนัยได้กับเมียเก่าผมคิดว่าผมไม่ผิดนะก็ถ้าคนจิตใจเข้มแข็งรักคุณมากพอดนัยไม่มีทางหลงไหลไปกับเมียเก่าเรื่องนี้โทษผมไม่ได้เด็ดขาด
คุณไม่คิดว่าตัวเองผิดเลยหรอคะรู้ไหมตั้งแต่คุณโผล่เข้ามาในชีวิตฉัน ใจฉันไม่เคยสงบ
ผมขอโทษ ผมคงจะคลั่งคุณไปหน่อย
เขากระแทกเสียง
แล้วจะให้ผมทำยังไงก็ในเมื่อผมรักคุณผมอยากได้คุณกลับมาไหนจะลูกเราอีกแล้วคุณก็เอาแต่หนีผมพาลูกหนีไปจากผม
ฉันตั้งรับไม่ทันค่ะบอกตามตรง ฉันอึดอัดแล้วคุณก็แผลงฤทธิ์แผลงเดชจนฉันกลัวไปหมด เธอว่าอย่างเหนื่อยใจตั้งแต่เช้าเม็ดทรายคิดว่าตัวเองมีหลากหลายอารมณ์มากและตอนนี้เธอนั่งลงคุยกับเขาอย่างมีสติทั้งที่เมื่อเช้าตอนที่รู้ว่าลูกหายเธออยากฆ่าเขาให้ตายซะด้วยซ้ำ
ผมอยากได้คุณกลับมาไม่ใช่แค่เพราะรับผิดชอบเรื่องลูกแต่เพราะผมรักคุณ
เรื่องนั้นฉันให้คุณไม่ได้หรอกค่ะ
ผมไม่สนใจ
คชาเมินหน้านี้พอเมียบอกว่าไม่รักทีไรหัวใจเขาเหมือนกับโดนคนต่อย
แต่ก่อน คุณก็เคยรักผมนี่
เขากล่าวเสียงอ่อยหัวใจของชายหนุ่มร้าวรานไปหมด แต่ตอนนี้ไม่ไงคะ
พอได้แล้ว ผมเจ็บนะ
คชาเชิดหน้านี้น้อยใจเมียเมื่อครู่เธอเป็นห่วงดนัยมากกว่าเขา ทั้งที่คนเริ่มเรื่องคือไอ้ดนัยมากกว่า ฉันว่าเราควรจะคุยกันตอนนี้เลย
ว่ามาสิ ผมรอฟังอยู่
อย่างที่ฉันบอก ฉันยอมแพ้แล้วค่ะ คุณช่วยฉันเลี้ยงลูกได้
ครับ แล้ว
เรื่องลูกน่ะมันน่าอยู่แล้ว ว่าคาชาต้องได้รับการดูแลบ้าง แต่สิ่งที่เขาอยากรู้ก็คือ เรื่องของเธอต่างหาก เรื่องของคุณกับฉัน เราจะอยู่ในฐานะพ่อแม่ของลูกกันค่ะ ฉันมีชีวิตของฉัน คุณมีชีวิตของคุณ
ไม่
เขากอดอกอย่างไม่พอใจ
ผมจะไม่ปล่อยคุณไป เพราะผมรักคุณมาก
ฉันว่าเราต้องเดินหน้ากันต่อนะคะ
เดินหน้าในฐานะผัวเมียและพ่อกับแม่
คุณคาชาคะ เม็ดทรายเริ่มทนไม่ไหวคาชาเริ่มดื้อรั้นอีกครั้ง ถ้าดื้อมาก ฉันจะไม่คุยด้วยแล้วนะคะ
ที่กับผมรังเกียจ ที่กับดนัยคุณเอาใจเขาเหลือเกินนะ
เม็ดทรายได้แต่เงียบ เธอหันหน้าไปทางอื่นบ้าง ตอนนี้ทั้งห้องจึงมีแต่ความสงบ เพราะทั้งสองน่ะ หันหน้ากันไปคนละทิศ จนกระทั่งไอยราเปิดประตูแล้วเดินออกมา เขาพบว่าพ่อกับแม่หน้าตึง ดูอารมณ์ไม่ดีทั้งคู่ แม่จ๋า หิวข้าวแล้วนะ ตอนนี้จะ11 โมงแล้วนี่ ตายจริง แม่ลืมไปเลย เม็ดทรายลุกขึ้น เธอรีบหาอาหารให้กับลูกคชาเองก็ดีใจ เขาพาไอยราไปเดินตลาด ได้ของมาหลายอย่าง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นของโปรดเม็ดทรายทั้งนั้น
ผม ก็หิวเหมือนกัน
คชาเอ่ยเสียงอ่อย ดวงตาเขามองเม็ดทรายไม่ยอมหยุด งั้นหาอะไรให้ลูกรองท้องไปก่อน ฉันจะรีบเอาอาหารไปอุ่นนะคะ
ได้สิครับ
ชายหนุ่มยิ้ม ถ้าเม็ดทรายคุยกับเขาดีๆ แค่เธอเอาใจเขาบ้าง แค่เนี้ย เขาก็พร้อมเอาหัวใจไปกองแทบเท้าให้เธอแล้ว
ช้างครับ กินขนมรองท้องไปก่อนนะ ให้แม่เอาอาหารไปอุ่นให้ก่อน
ครับพ่อ ไอยราเดินไปหาบิดา พอเห็นเขาเอาขนมกับน้ำเต้าหู้ออกมา
เดี๋ยวพ่อเทใส่แก้วให้นะ
คชายิ้มออก จากนั้นก็ย่นหน้าด้วยความเจ็บ
โอ๊ย เจ็บ
ลืมไป โดนต่อยไป5 ทีเชียวนะ พ่อเจ็บไหม เดี๋ยวผมไปบอกแม่จ๋าให้
ดีลูกดี รีบไปบอกเลย
เขาลูบหัวลูกชาย จากนั้นก็ทำหน้าสร้างเจ็บปวด ไอยราไม่รอช้า เขารีบวิ่งเข้าไปในครัว แม่จ๋าของเขากำลังอุ่นอาหาร แม่จ๋าครับ พ่อเจ็บแผลที่หน้า เม็ดทรายเองก็ลืมเสียสนิท เธอเปิดตู้เย็น ได้ถุงประคบเย็น จากนั้นก็เดินเอาไปให้เขา ประคบหน้าก่อนสิคะ
เป็นห่วงผมเหรอ
เขาถามพลางยื่นมือไปรับ แล้วฉันตอบอะไรอีกได้ไหมล่ะ
ห่วงผมหน่อยเถอะแค่คุณไม่รักผม ผมก็เจ็บแทบตายแล้วนะ ว่าแต่ทราย ไม่รักตอนนี้แต่อนาคตก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รักนี่ครับ งั้นลองให้ผมจีบคุณใหม่อีกครั้งได้ไหมผมอยากลองอย่าให้ลูกของเราต้องมีหลายพ่อหลายแม่เลยนะผมไม่อยากให้ลูกเรามีพ่อเลี้ยงหรือแม่เลี้ยงผมอยากให้เราเป็นแค่พ่อแม่เดียวของลูกให้ผมจีบคุณได้ไหมให้ผมได้ทำทุกอย่างเพื่อลูกผมอยากให้ช้างมีครอบครัวที่อบอุ่น
คชากุมมือเธอเอาไว้เขาแหงนหน้าไปสบตากับผู้หญิงใจแข็งเอะอะก็ไม่รักท่าเดียวไอ้ช้างตัวใหญ่คนนี้ใจบางไปหมดแล้ว เรื่องนั้นฉันไม่รู้ค่ะ
งั้นตกลงตามนี้นะผมจะจีบคุณผมจะทำให้คุณรักผมอีกครั้งผมจะทำให้เราเป็นครอบครัวกันจริงๆ ผมสัญญา
นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ